여러분 안녕하세요. KHEM KOREA입니다. ทุกคนสวัสดีค่ะเข็มค่ะ ทุกคนคะวันนี้เข็มจะมาสอนทริคแกะคำศัพท์เกาหลี ทริคนี้นะคะ ดูเสร็จแล้วทุกคนเอาไปใช้ได้เลย ครั้งที่แล้วเราเคยพูดถึงทริคนี้บ้างเล็กน้อย วันนี้เราจะมาฝึกกันต่อว่าวิธีการนี้ใช้ยังไงบ้างนะคะ นั่นคือการดูคำศัพท์ของภาษาเกาหลีที่เปลี่ยนรูปไป เข็มจะเล่าให้ฟังก่อนว่าสำหรับคนที่เริ่มต้นเรียนภาษาเกาหลีนะคะ ภาษาเกาหลีจะมีคำศัพท์อยู่สองแบบใช่ไหมคำกริยาและคำนาม คำกริยาภาษาเกาหลีนะคะ จะมีคำกริยาบอกสภาพและคำกริยาบอกการกระทำใช่ปะทั้งสองคำกริยาจะลงท้ายด้วยดาแบบนี้นะ เพื่อให้เราสังเกตได้ว่านี่คือคำกริยานะ ส่วนคำนามนะคะ ก็จะเป็นคำนามปกติเลย โดยที่ไม่ต้องลงท้ายอะไรเป็นพิเศษนะคะ ดังนั้นจะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษจะเวลาจะใช้กับไวยากรณ์ภาษาเกาหลี ส่วนใหญ่เขาจะดูคำนี้ค่ะ ดูตัวสะกดว่ามีหรือไม่มีตัวสะกด ภาษาเกาหลีจะเซนซิทีฟกับตัวสะกดนะคะ แล้วก็สระใช่ปะเขาจะดูว่ามีตัวสะกดไหม หรือว่าใช้ตัวสะกดอะไรเข้ากฎอะไรหรือเปล่าแบบนี้นะคะ แต่ละไวยากรณ์ก็จะมีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันไป ทีนี้เวลาที่เราเป็นคนเริ่มต้นเรียนอะแล้วเราต้องการจะรู้ว่าอย่างเนี้ย สมมติเข็มบอกว่า날씨가 더워요เราอาจจะหาครั้งที่แล้วเราฝึกดูไปแล้วใช่ป่ะว่าเราต้องรู้อะไรบ้างใช่ไหมคะ ครั้งที่แล้วเราดูไปแล้วว่า กาเนี่ยเป็นคำชี้แน่ละเป็นคำชี้ในภาษาเกาหลีจะมีคำชี้ใช่ไหมคะ กาเนี่ยเป็นคำชี้ไม่ใช่คำนาม ไม่ใช่คำศัพท์นะ แต่ว่า날씨เนี่ยเป็นคำนาม เป็นคำศัพท์ เวลาเอาไปหาในพจนานุกรมเราเจอว่าคำนี้แปลว่าอากาศใช่ป่ะ เราจะรู้นะ ส่วนคำนี้เป็นคำชี้แบบนี้นะคะ ทีนี้ไอ้คำว่า 더워요ถ้าเพิ่งเริ่มเรียนใหม่ๆ อาจจะรู้ว่าอ่ะโยเนี่ยเป็นการลงท้ายประโยค เพราะฉะนั้นเวลาเอาไปค้นคำศัพท์เราจะไม่เจอคำนี้ใช่ป่ะอืมเราเราไม่ต้องค้นเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไวยากรณ์เป็นการลงท้ายประโยคนะคะ ทีนี้คนไม่รู้คำศัพท์ก็อาจจะแบบนี้เลย เอาคำศัพท์ตรงนี้มาไม่เอาโยไง ก็เป็นทอวอแล้วเราจำได้ว่าคำกริยาในภาษาเกาหลีจะลงท้ายด้วยดา เราก็เลยเอาดามาแปะแบบนี้ซะเลยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาคำนี้ไปหาในพจนานุกรม ปรากฏว่ามันทำไมคะมันหาไม่เจอ เพราะว่ามันไม่มีคำนี้นะคะ สิ่งนี้แหละมันเกิดจากการที่คำกริยาในภาษาเกาหลีมันเกิดการเปลี่ยนรูปไปตามตัวแปรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใช้สระอะไร ใช้ตัวสะกดอะไรนะคะ เวลาเจอไวยากรณ์แบบนี้มันก็จะมีการเปลี่ยนรูปไปอย่างคำนี้นะคะ จริงๆแล้วเราเคยเจอไปแล้วใช่ไหมคำนี้ในคลิปที่แล้วคำนี้โทวโยเข็มให้ทริคไปว่ายังไงนะครั้งที่แล้ว เข็มให้ทริคไปว่าถ้าเจออะไรก็ตามที่เป็นอูแบบนี้หรือเป็นวอแบบนี้ให้ให้สมมุติว่าเรายังไม่ได้เรียนกฎกฎอะไรเลยนะพุลกุชิก็ยังไม่เรียน ให้ลองเปลี่ยนอูหรืออนี้เป็นพีอึบที่เป็นตัวสะกด อืม ที่เป็นตัวสะกดนะ จากนั้นใส่ดาเข้าไปแล้วลองเอาไปหาใช่ไหมอ่ะ ทีนี้เรามาลองใหม่ค่ะ สมมุติว่าโอเค เราเจอคำว่าทอวอใช่ไหมคะ ทอวอเราดึงทอลงมาก่อน ทอ อ่ะ ทอ เสร็จแล้วเราคุยกันไปว่า เอ๊ะ ถ้าเจอวอ ถ้าเจอวอแบบเนี้ย ต้องเปลี่ยนวอหรืออูต่างๆเนี่ย เป็น พีอึบที่เป็นตัวสะกดใช่ไหมอ่ะ เอามาใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็เติมอะไรเข้าไปคะ เติมดาเข้าไป ทีนี้ทุกคนลองเอาคำนี้ไปหาค่ะ 덥다 덥다 แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร แปลว่าร้อนใช่ไหม ร้อน 날씨 อากาศ กาเป็นคำชี้ ทีนี้พอมารวมกัน 날씨가 더워요 날씨 อากาศ 더워요 มาจากคำว่า 덥다 ที่แปลว่าร้อน รวมกันเป็นอากาศร้อน อากาศร้อนใช่ไหมคะ 날씨가 더워요 คำนี้ หารากศัพท์คือคำนี้ เวลาหาในพจนานุกรมนะคะ ดอกจันไว้ว่าเวลาหาพจนานุกรมให้ใช้รากศัพท์เท่านั้น รากศัพท์เท่านั้นในการค้นหานะคะ ไม่งั้นมันจะไม่เจอ อืม 날씨가 더워요 ใช่ไหม เป็น เป็นอะไรคะ เป็นรากศัพท์นี่คำนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาลองดูตัวอย่างถัดไปอีกสักตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างถัดมา 방이 더러워요 방이 더러워요 ใช่ป่ะ 방แปลว่าอะไรคะ 방 อี เป็นคำชี้ อีกาอึนนึน เอเก เก ฮันเท อะไรแบบเนี้ย อันนี้คือคำชี้ทั้งหมดนะคะ ถ้างั้นเราต้องหาแค่คำว่า 방 방แปลว่าอะไร ห้อง ใช่ไหม ห้อง ห้องนอนก็ได้ ห้องอะไรก็ได้นะคะ 더러워요 ลองใช้สูตรเดิม เราเจอคำนี้ค่ะทุกคน วอ แล้วตามด้วยโยเลยใช่ปะ วอ เราก็เลยเดาว่า เอ๊ะ อะไรที่มันเป็นอู หรือเป็นวอ จะเปลี่ยนให้เป็นตัวสะกดพีอึบ ลองลอง มาลองพิสูจน์ดูว่าสูตรนี้ใช้ได้หรือเปล่านะคะ เราดึงคำนี้มาก่อน ทอรอ ทอรอ นี่ วอ มีวอตรงนี้เปลี่ยนเป็นพีอึบ ที่เป็นตัวสะกด ดังนั้นเอาพีอึบมาไว้ตรงนี้ค่ะ ตัวสะกดคำหน้า แล้วเติมอะไรลงไป คำกริยาต้องมีดาใช่ป่ะ อ่ะทุกคนทีนี้ลองหาคำศัพท์ค่ะ เจอไหม ทอรบตา ทอรบตา เจอไหมคะ เจอวอ ให้เปลี่ยนวอเป็นพีอึบ เป็นพีอึบ เป็นตัวสะกดพีอึบนะคะ ดังนั้นเราดึงทอรอตรงนี้ลงมา ตรงนี้เป็นทอรอ ทอรอ แล้วเอาตรงนี้เปลี่ยนเป็นพีอึบแล้วมาเป็นตัวสะกดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ดาลงไป เพราะว่าคำกริยาในภาษาเกาหลีต้องมีดาลงท้ายเสมอใช่ไหมคะ จึงจะสามารถหาได้ใช่ไหมในพจนานุกรม อืม ทอรบตาแปลว่าอะไรหายัง แปลว่าสกปรกใช่ไหมคะ สกปรกแบบนี้ เออ 방이 더러워요 แปลว่าอะไรคะ ห้องสกปรก ดูตามความหมายเราใช้ได้ไหม ใช้ได้นะคะ แล้วหาคำศัพท์เจอไหม หาเจอ ถ้าใครไม่เชื่อนะคะ ลอง stop เข็ม ลอง stop คลิปไว้ แล้วก็ลองหาก่อน จะได้รู้ว่า เออ หาเจอถูกจริงหรือเปล่าแบบนี้นะคะ อ่ะ ไปดูตัวอย่างถัดมา 오늘 진짜 추워요 오늘 진짜 추워요 อันนี้เป็น trick เฉพาะคนที่เริ่มต้นเรียนนะคะ ยังเรียนไม่ถึงพุนกุชิ trick นี้จะเป็น trick ที่ประหยัดเวลาให้ทุกคนในการเรียนภาษาเกาหลีอย่างมากนะ 오늘คืออะไรคะ วันนี้ใช่ไหม วันนี้ 진짜แปลว่าอะไร จริงจริง ชูวโย ไปหาคำศัพท์มาแล้วทำไม ไม่เจอนะคะ ลงท้ายด้วยโย อันนี้เป็นการผันรูปโยแน่นอน ทีนี้เราเจอคำนี้ค่ะ วอ นี่เป็นคีย์สำคัญ วอ ใช่ไหม อะไรก็ตามที่เป็นอูหรือวอ ถ้าค้นคำศัพท์แล้ว ถ้าแปะดาเข้าไปแล้วค้นแล้วไม่เจอ ให้เปลี่ยนเขาเป็นตัวสะกด พีอึบ นะ ลองทำ เอาชูมาไว้ข้างหน้า ชู แล้วมันเป็นวอเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงต้องดึงมาทำไมคะ เป็น พีอึบ ตรงนี้ อืม เสร็จแล้วใส่ดาเข้าไป อ่ะ ทุกคนลองค่ะ 춥다 ลองหาดูคำนี้เจอไหม 오늘 진짜 춥다. 오늘 진짜 추워요. 춥다 แปลว่าอะไรคะ หนาว เออ หนาว 오늘 오늘 진짜 추워요 วันนี้หนาวจริงๆ ใช่ไหมคะ เห็นไหม 추워요 ถ้าตัดแค่โยแล้วใส่ดาแล้วไปหาชูวอดาเลยไม่เจอนะคะ แต่ถ้าเรารู้วิธีการเปลี่ยนตัวสะกดของคำภาษาเกาหลีกลับมาเป็นรูปรากศัพท์ของเขา มันจะทำให้เราหาคำศัพท์ได้เร็วขึ้น เพื่อนๆในคลาส Hacking Vocab Class นะคะ ลองวิธีนี้แล้ว แล้วเพื่อนบอกว่าใช้ได้จริงแล้วประหยัดเวลาเรียนไปได้เยอะมาก ถ้าใครมีแผนที่จะพูดภาษาเกาหลีให้ได้ แล้วก็คิดว่าตัวเองจะเรียนภาษาเกาหลีในระยะยาวอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะได้เจอกฎนี้ค่ะ ที่เขาเรียกว่าพุลกิวชิกนะคะ อืม แต่ทีนี้เข็มรู้ว่าพุลกิวชิกเนี่ยมันต้องเรียนไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วถึงจะเจอกฎนี้นะคะ ดังนั้นเพื่อให้ประหยัดเวลาบางคนเริ่มเรียนแล้วแต่ว่าเริ่มเรียนเพิ่งจะเริ่มเรียนไง แต่ว่าอยากจะลองแปลคำศัพท์และอยากจะลองแปลเพลงละนะคะ เข็มก็เลยเอาทริคนี้มาฝากนะคะ เป็นทริคการทำแบบย้อนกลับก็คือเห็นคำศัพท์ปุ๊บสามารถหาคำศัพท์หารากศัพท์ได้เลย พอเจอรากศัพท์แล้วเราเอาไปหาในพจนานุกรมต่อนะคะ หรือในซาจอนใช่ไหมพจนานุกรม ทีเนี้ยเพื่อให้เราเจอคำศัพท์จริงๆได้เร็วขึ้น ประหยัดเวลาในการหาคำศัพท์เยอะมากนะ ลองดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะทุกคน มุนฮวากาอารุมทาวโย มุนฮวากาอารุมทาวโย จำคลิปที่แล้วได้ไหมที่เราทำกัน อย่างแรกคืออ่านภาษาเกาหลีให้ออกใช่ไหม อย่างที่สองรู้คำชี้ ถ้ารู้อยู่แล้วว่าอันนี้เป็นคำชี้นะคะ ก็ไม่ต้องเอาเขาไปแปลเวลาหาคำศัพท์ ทีนี้มุนฮวาแปลว่าอะไร ลองกดพจนานุกรมดูเลยไหม มุนฮวาแปลว่า หลายคนรู้อยู่แล้วนะอันนี้ มุนฮวาแปลว่าวัฒนธรรมนะคะ วัฒนธรรม ทีนี้อารึมทาวโย ปกติรูปโยเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นการผันใช่ไหม เวลาเราหาเราก็จะไม่เอาโยไปหา บางคนอาจจะเอาอารึมทาวแล้วเอาดาแปะเข้าไปแล้วหาเลย แบบนี้ไม่เจอคำศัพท์นะคะ ไม่เจอคำศัพท์ ดังนั้นเราต้องรู้วิธีก่อน อารึมทา เข็มบอกว่าไงนะ เอ๊ะ พี่เข็มเคยบอกว่าถ้าเจออะไรวอวออูอูแบบนี้ ถ้าแล้ว แล้วลองหาคำศัพท์แล้ว แปะดาแล้วหาคำศัพท์แล้วมันไม่เจอ ลองเปลี่ยนให้เป็นตัวสะกดพีอึบดู ก่อนที่จะเริ่ม อืม ก่อนที่จะเอาไปแปลใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เราดึงตรงนี้ลงมา อารึม ทา อ่ะ มีวออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ มีวอตรงนี้ ดังนั้นเปลี่ยนวอให้เป็น พีอึบเป็นตัวสะกดใช่ไหม จากนั้นแปะดาไปข้างหลัง จึงกลายเป็นอารึมทับตา อารึมทับตา ทีนี้เราลองเอาอารึมทับตาไปหาในพจนานุกรมดูค่ะ แปลว่าอะไร แปลว่า งดงาม สวยงาม ใช่ไหม ทีนี้เราก็จะได้เจอรากศัพท์จริงๆของเขาแล้วว่ารากศัพท์คืออะไร มันจะทำให้เราหาง่ายขึ้นถ้าใครต้องการทริคแบบนี้เพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าใครต้องการเห็นคำศัพท์แล้วแปลได้แบบนี้เลย รู้รากศัพท์เลย พอรู้รากศัพท์ปุ๊บเอาไปหาในพจนานุกรมแล้วเจอเลยแบบนี้นะคะ ทุกคนก็เข้ามาเรียนกับเข็มได้นะคะ ตัวช่วยที่ดีที่สุดที่เข็มทำมาให้ทุกคนนะคะ คือ Hacking Vocab Class เราจะมาแกะศัพท์ภาษาเกาหลี แฮกคำศัพท์ภาษาเกาหลีในแต่ละประโยคแต่ละแบบกันว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะเพิ่งเริ่มเรียนแล้วดูปุ๊บแล้วรู้ปั๊บเลยว่าคำนี้รากศัพท์คืออะไรเพื่อที่เราจะได้ประหยัดเวลาในการเรียนล่นระยะเวลาที่เราจะสามารถพูดภาษาเกาหลีได้เร็วขึ้นนะคะ คลาสนี้นะคะ ตอนนี้มี Special Time อยู่คือวันที่ สิบ ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ เข็มให้ทุกคนเข้าคลาสได้ในราคาพิเศษจาก สี่พันเก้าร้อย บาท เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉพาะวันที่ สิบ ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้นค่ะ ถ้าสมมติว่าพ้นวันที่ สามสิบ ไปแล้วนะคะ ราคาจะปรับขึ้นมาเท่าเดิมคือ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่าเดิมทันทีค่ะทุกคน ถ้าใครต้องการที่จะเรียนแบบนี้นะคะ หรือจะขอดูรีวิวจากเพื่อนๆก่อนนะ แอดไลน์เข้ามาหาเข็มได้เลยค่ะ ที่ แอส ไอ เข็ม เค อาร์ เข็มและทีมงานนะคะ เตรียมพร้อมที่จะให้ข้อมูลทุกคนอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมค่ะทุกคนแบบนี้ ต้องดูรากศัพท์ก่อนถึงจะผันได้เท่านั้นนะคะ แล้วก็วิธีนี้เร็วมากเข็มรวมทุกอย่างมาให้แล้ว ถ้าใครอยากจะรู้วิธีการวางแผนการเรียนคำศัพท์ด้วยตัวเองนะ เข็มมีมาให้ด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ถ้าใครพร้อมไปเจอกับเข็มในคลาสแล้วนะคะ ไปเจอกับเข็มในคลาสได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่พร้อมนะ ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะไปเจอกับเข็มในคลาส ก็เอาวิธีจากในคลิปนี้นะคะ ไปลองเรียนดูก่อน รับรองว่าทำได้ผลแน่นอนแล้วประหยัดเวลาไปเยอะจริงๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้เข็มไปแล้วค่ะ อันยอง